ช่อเขาให้สัมภาษณ์เรื่องร่างพรบนิรโทษกรรมนะคะเขาเชื่อว่าเขาไม่ผิดเขาบอกเขาไม่ขอรับคุณธนาธรก็ไม่ขอรับ คุณเป็นประชากรประชาชนของประเทศไทยคุณจะปฏิเสธกฎหมายไม่ได้ ฉันทำเพื่อทุกคนฉันทำนิรโทษกรรมเพื่อการเมืองแต่ฉันก็แอบแฝงเกี่ยวกับนักโทษ112ถึงฉันจะผิด112ฉันก็จะไม่ใช้ข้อนี้คุณอย่ามาหลอกเด็กค่ะนะคะคุณทำเพื่อใครทุกวันนี้มีใครเดือดร้อนกับ112ก็มีแต่พวกคุณนะคะแล้วคุณจะมาโลกสวยบอกว่าถึงสำเร็จก็ไม่ขอรับกฎหมายเวลามันออกมาแล้วนะคะเวลาคลอดออกมาแล้วเนี่ยใช้กับประชาชนทุกคนค่ะ
เรียกได้ว่าช่วงนี้พรรคก้าวไกลทยอยกันออกมาผลักดันเรื่องนิรโทษกรรมพ่วงมาตรา 112 กันอย่างคึกคักเลยทีเดียวค่ะ อย่างล่าสุดค่ะ คุณช่อพรรณิกาก็ออกมาพูดถึงประเด็นนี้ จนทำให้มาดามน้ำชาถึงกับของขึ้น ต้องออกมาสวนปากบอกเลยว่าเดือดจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ จากกรณีนางสาวพรรณิกาวานิชแกนนำคณะก้าวหน้ากล่าวถึงการเสนอร่างพรบนิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองของพรรคก้าวไกล ซึ่งขณะนี้ยังมีความเห็นแย้งจากพรรคร่วมรัฐบาลในหลายกรณี หากยังยืนยันจะให้ร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ครอบคลุม การนิรโทษกรรมความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา 112 อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐบาล ว่าความเคลื่อนไหวในเรื่องนี้ถือว่าเป็นไปในเชิงบวก ตั้งแต่วันที่พรรคก้าวไกลเสนอเป็นนโยบายหาเสียงซึ่งตนในฐานะที่เป็นผู้ช่วยหาเสียงก็มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องมาโดยตลอด เป็นเรื่องที่เรารู้อยู่แล้วว่ามีความเห็นที่แตกต่าง แต่ถามว่าทำไมตั้งแต่ตอนที่หาเสียงต้องชัดเจนว่าจำเป็นต้องบอกว่ารวมมาตรา 112 ด้วย เนื่องจากจุดประสงค์ในการออกพรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ เป็นเพราะความขัดแย้งแตกแยกในสังคมไทย ซึ่งกำลังดำเนินอยู่ทุกวันนี้ เกิดจากความแตกต่างทางด้านความคิด หนึ่งในนั้นถูกแสดงออกผ่านการฟ้องร้องกรณีที่มีการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับมาตรา 112 เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการจะออกพรบนิรโทษกรรม เพื่อคลี่คลายความขัดแย้งและเดินหน้าต่อไปร่วมกัน บนความคิดเห็นที่แตกต่าง การละมาตรา 112 ออกไปจากพรบนิรโทษกรรม ก็จะทำให้พรบนิรโทษกรรมฉบับนี้ไม่สามารถทำให้บรรลุผลได้ ล่าสุดมาดามน้ำชาได้ออกมาพูดถึงประเด็นนี้โดยบอกว่างงในงงจากการให้สัมภาษณ์ของช่อพรรณิกา พร้อมดึงสติว่าคุณเป็นประชาชนคนไทย จะปฏิเสธกฎหมายไม่ได้ พยายามที่จะเดินหน้ากฎหมายนิรโทษกรรมพ่วงมาตรา 112 อย่ามาหลอกเด็กว่าทำเพื่อประชาชน ต้องยอมรับว่าทำเพื่อตัวเองและพวกพ้องแค่ไม่กี่คน
เห็นคุณช่อเขาให้สัมภาษณ์เรื่องร่างพรบนิรโทษกรรมนะคะเขาเชื่อว่าเขาไม่ผิดนะคะถึงกฎหมายนี้จะสำเร็จนะคะแต่ในเนื้อกฎหมายก็มีนิรโทษกรรมมาตรา112 112 นะคะ ก็เขาบอกเขาไม่ขอรับคุณธนาธรก็ไม่ขอรับ คุณเป็นประชากรประชาชนของประเทศไทยคุณจะปฏิเสธกฎหมายไม่ได้ใช้กฎหมายนำมาใช้กับประชาชนประชากรที่มีรหัสบัตรประชาชนนะคะที่มี ID card ของคนไทยคุณจะปฏิเสธไม่ได้เพราะคุณคือคนไทยคุณอย่ามาโลกสวยประมาณว่าฉันทำเพื่อทุกคนฉันทำนิรโทษกรรมเพื่อการเมืองแต่ฉันก็แอบแฝงเกี่ยวกับนักโทษ112ถึงฉันจะผิด112ฉันก็จะไม่ใช้ข้อนี้คุณอย่ามาหลอกเด็กค่ะนะคะคุณทำเพื่อใครทุกวันนี้มีใครเดือดร้อนกับ112ก็มีแต่พวกคุณเนี่ยคะ5 6 คน7 คน8 คน9 คนนะคะที่ฉันเคยไล่ชื่อนะคะ แล้วก็เยาวชนอีกหลายแหล่ที่คุณเคยไปสนับสนุนให้เขาเดินทางผิดไงแล้วเป็นไงมีไม่ถึง300คนในประเทศไทยแต่คุณวุ่นวายมากกว่าเศรษฐกิจปากท้องนะแล้วคุณจะมาโลกสวยบอกว่าถึงสำเร็จก็ไม่ขอรับกฎหมายเวลามันออกมาแล้วนะคะเวลาคลอดออกมาแล้วเนี่ยใช้กับประชาชนทุกคนค่ะนะคะดิฉันเผลอๆมั่นใจด้วยว่าพวกคุณเร่งทุกวันเนี่ยเพื่อที่จะให้พวกคุณนะได้ใช้เป็นคนแรกๆด้วยซ้ำ
ทั้งนี้มาดามน้ำชายังบอกอีกว่ามาตรา 112 ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนักการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเศรษฐกิจปากท้องประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วใครที่ทำผิดมาตรา 112 นั่นหมายถึงว่าเป็นมาตราเกี่ยวกับความมั่นคงและอย่าพยายามสนับสนุนให้เยาวชนคิดไม่ดีกับสถาบันอย่ามาโลกสวยบอกว่าถึงแม้กฎหมายร่างนิรโทษกรรมออกมาแล้วก็ไม่ขอรับเพราะกฎหมายนำใช้กับประชาชนทุกคนดูออกว่าทุกวันนี้ที่คุณทำทุกอย่างก็เพื่อให้พวกคุณรอดจากมาตรา 112 คนไทยทานข้าวไม่ได้โง่
แต่ขอโทษนะคะจะนิรโทษกรรมทางการเมืองคุณจะทำไปใครจะเห็นด้วยกับคุณคุณก็ทำไปใครไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปแต่คุณจะเอามาตรา112ไปนิรโทษกรรมนักโทษ112ที่แอบอยู่ในร่างนั้นไม่ได้ค่ะเพราะว่ามาตรา112เนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับนักการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเศรษฐกิจปากท้องของประชาชนเพราะฉะนั้นแล้วพวกใครใครใครหรือใครใครทำผิด112นั่นหมายถึงว่าเป็นมาตราเกี่ยวกับความมั่นคงหมวดความมั่นคงนะคะต้องแยกแยะนะคะแล้วเยาวชนอย่าพยายามสนับสนุนนะคะให้ คิดต่างคิดร้ายกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะพยายามปลูกฝังค่ะเยาวชนนะคะไม่ใช่ลูกตัวเองก็จริงนะคะแต่เขาเป็นเยาวชนเป็นอนาคตของชาติอย่าพยายามสนับสนุนให้เยาวชนเนี่ยมาคิดไม่ดีกับสถาบันไม่มีใครบังคับให้ใครรักในหลวงไม่มีใครบังคับให้ใครที่จะต้องไม่วิพากษ์วิจารณ์วิพากษ์วิจารณ์ได้ค่ะแต่ต้องไม่ให้เสื่อมพระเกียรติดูย้ำนะคะวิพากษ์วิจารณ์ได้โดยสุจริตใจและชอบธรรมแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามาแซะจนเสื่อมพระเกียรติพวกคุณน่ะมันพวกแอบแฝงนะคะ ปากบอกไม่ได้พูดไม่ได้พูดกี่คนแล้วคุณลองไปไล่ดูดิฮะแซะในหลวงทุกแอปพลิเคชันพอเขาจับได้ก็บอกทำไมจะวิจารณ์ไม่ได้ คุณคะทุกวันนี้คุณออกมาพูดกันเนี่ยมันยิ่งกว่าวิพากษ์วิจารณ์นะคะคุณเหยียบย่ำหัวใจคนที่เขาจงรักภักดีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยฉันพูดเสมอไม่รักไม่ได้มีใครบังคับให้อยู่เฉยๆอย่าก้าวล่วงพระองค์ท่านแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาโลกสวยบอกว่า ถึงกฎหมายร่างเสร็จคลอดออกมาแล้วก็จะไม่ขอรับกฎหมายนำใช้กับประชาชนทุกคนค่ะไม่มีใครเชื่อคุณค่ะเพราะทุกวันนี้ที่คุณขับเคลื่อนทุกอย่างก็เพื่อที่จะให้พวกคุณน่ะรอดจากมาตรา112คนไทยทานข้าวค่ะไม่โง่ค่ะ
พรรคก้าวไกลออกมาเคลื่อนไหวแต่ละคนแต่ละครั้งก็ขยันสร้างวาทกรรมทั้งนั้นเลยนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่าคนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างมาดามน้ำชาไม่ยอมปล่อยผ่านเรื่องนี้อย่างแน่นอน ใครที่คิดจะแตะมาตรา 112 ไม่ใช่แค่มาดามน้ำชานะคะ ยังมีอีกหลายคนที่พร้อมจะออกมาปกป้องพรรคก้าวไกลเหนื่อยหน่อยนะคะ